ยายตอนข้าวมาทะเมมาเด้อยายเหล่มาเด้อเมบักเป็นยายขาวเปล่าไพ่คำหมากไอ้สยองเอิญยากเอิญเย็นเบาแดงเบากล่องเบากาน้องฝนน้องสาละมาเด้อมาเต็นน้องแอนคุณเพนสตีฟเท้าตะก้อนปองเล็กคอยเล่นเจ้าแม่เท้าก่อนไฮโลมาเด้อมาโชว์ดีล่าตาเต็มพูดน่ะกระเทยมูฉันมาฟ้อนน้ำกันละมามวนน้ำกันเด้อ เจอกันแล้วโฮแซวกันมวนเจอกันแล้วโฮแซวกันมวนชุกกันมาพี่น้องหมอลำสาวแนวใหม่ฝากด้วยนักร้องไม่กระสินใจเท่าอีกจังเสียงจังได้มารับรอง จังในมา โอ้ยน้ำรองโอ้ยลำรองโอ้ โอ้ย ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับ ผลงานเพลงหัวใจมักมวนกับอัลบั้มชุดที่หนึ่ง อัลบั้มชุดจากใจต้นกล้าฝากพี่น้องแน่กันแล้วกันนะ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะสำหรับดีเจสาวหลากรศิลป์ทางสถานีวิทยุเครือข่ายสื่อวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ต้นกล้าเรดิโอนะพี่น้องนะฝากพี่น้องสู้ๆทุกคนเองกันแล้วกันค่ะอย่าลืมติดตามรับฟังได้เด้อตั้งแต่ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะอาจารย์ไปได้กันแล้วกันสำหรับผลงานเพลงสาวกันตุมนะคะ ไม่ไม่ใช่แบบ สิพาพี่น้องเข้าไปไปหาเหรียญอีสานใต้กันนะวะ เงื่อนเฮีย ไม่เฮียหลายรอบเนี่ย ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะคะขอบคุณคุณแม่แมวด้วยกันแล้วกันที่เรียกใช้บริการสาลากระตินนะคะ เอาขอเสียงสาวอสมหน่อยเร็ว โอ้ยังเอ้ยอายเพิ่งเคยได้พาใจเงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เมียงโมปีนาพูดจาภาษา เขมร เออยังละ สนอกยัง สอนคงทำได้ดำงามแน่โอ้เจอเอ้ยเจอไอ้รถนั้นสาวแม่ หัวใจอายแทนตั้งแต่แม่พบเจอตา ตาตันตึงยุ่งไม้สีพันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลมาโพพากระดอกติงตองรักตักกะเตนตองเข้าในนา กอดแอบเอวางน่ารักน่าชังดังอัปราดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอย่าบอกเพียงว่าบองสรัน จัดจัด เอาขอเสียงพวกที่หนีผัวมาเที่ยวหน่อยเร็ว เธอเอ่ยเนียงสนม สนีสหอมดนใจได้ไปฟัง เราไปอ่อนพ่อพ่อสุริยาวรมันพอเนียงเจ้านั้นสายหอมหอมสะทวน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกคน จะตามทางวันละมาเลยนะหมดจะซ้อมเสียงของโทนจะคงมนบอกเคยทางสา พึมก็พึมพึมตาตังพึมยุ่งไม้สีพันแดนอีสานใต้ลงบ้านไกลไปมาโพพากระดอกติงตองกระตักกระแตนตับข้าวในนา กอดแอบระวางน่ารักน่าชังดังอัครา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอย่าบอกเพียงว่าบองสลา ขอบคุณพี่น้องฟองไปขอบคุณขอบคุณนะคะเอาขอเสียงคนอีสานมีคนอีสานไหมครับ ว่าจะไก่จากหน้าเวลามาไรว่าจะไก่จากพี่น้องเวลานั้นอะไรมานะคะขอพี่น้องฟองไปอยู่ดีกินเต็บ อีกอย่างก่อนครับ เอาอีกเพลงหนึ่งเหรอ <laughs> เมื่อนี้เวลาเบิดนะครับ อย่าลืมปิดนะ
ก็ดีงั้นนักร้องไม่ต้องรอแล้วไงเดี๋ยวให้เขาร้องกันเนี่ยจะได้พวงมาลัย
ให้นักให้นัก ให้นักร้องผู้อื่นขึ้นนะครับ ฮะ
โบแดงแสลงใจ อ่ะพอแล้วพอแล้วพอ
พอแล้วนะครับเมื่อนี้ไปแล้วครับพี่น้องพ่อไปอยู่ดีกินแซ่บไม่เจ็บที่มาเติม
คิว คิวเยอะแยะเลยนะครับ
สบายดีสวัสดีครับ
คิวเยอะแยะ เขาซื้อโต๊ะเขาซื้อโต๊ะมาเหมือนกันนะครับ ขอให้เราเรียกว่า